สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ คลิปนี้ผมได้นำบทความดีๆ มาฝากท่าน ผีตากผ้าอ้อม ผีตากผ้าอ้อมเป็นปรากฏการณ์ของแสงแดด ที่เห็นเป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะทางทิศตะวันตก ในเวลาหัวค่ำของบางวัน แสงที่เห็นจะมีสีส้มแดงเป็นส่วนหนึ่งของแสงสีขาว ที่ถูกโมเลกุลของอากาศแยกออกเป็นหลายสี แล้วแผ่กระจายไปในทิศทางต่างๆ แสงที่มีความยาวคลื่นสั้น เช่น แสงสีน้ำเงินจะแผ่กระจายสู่ท้องฟ้ามาก จึงทำให้ฟ้ามีสีน้ำเงิน แต่แสงที่มีคลื่นยาว เช่น สีแดง จะถูกบรรยากาศทำให้แผ่กระจายน้อย จึงส่องมาเข้าตา โดยเฉพาะขณะดวงอาทิตย์อยู่ใกล้ขอบฟ้า จึงเห็นดวงอาทิตย์มีสีแดง เมื่อดวงอาทิตย์อยู่ต่ำกว่าขอบฟ้าเล็กน้อย แสงสีแดงจะส่องมาในทิศทางเดิม คือเกือบจะเป็นแนวเดียวกับแสงแดดส่องมาที่โลก แสงสีแดงส่วนนี้เองที่สะท้อนมาเข้าตาอีกต่อหนึ่ง โดยฝุ่นละอองและโมเลกุลของอากาศที่อยู่ทางทิศตะวันตก ปรากฏเป็นผีตากผ้าอ้อม ซึ่งจะเห็นอยู่ได้นานประมาณครึ่งชั่วโมง มีชื่อเรียกต่างๆ เช่น แสงโพล้เพล้ แสงพลบค่ำ หรือแสงสนธยา เป็นต้น ตามความเชื่อโบราณว่ากันว่า เป็นช่วงเวลาที่เชื่อมต่อกันระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ ภูตผีปีศาจ และอาจจะวนเวียนอยู่ในสถานที่เดียวกัน ซึ่งมีความเชื่อสืบต่อกันมาว่า เมื่อใครนอนในช่วงเวลานี้ คือเวลาประมาณ 16 ถึง 18 นาฬิกา วิญญาณของเราอาจจะหลุดออกไปจากร่างในขณะหลับ อาจจะไปกับวิญญาณที่ผ่านมาเจอกันในช่วงนั้นพอดี